สวัสดีค่ะทุกคน เอากล้องมันเตี้ยเกิน โอเค วันนี้เล็กจะมาบอกวิธีการทำให้ผักชะอมนะคะ ยอดใหญ่ที่มันออกยอดมาอย่างนี้นะคะ เราเก็บไม่ทัน เนี่ย มันเขียวแล้วมันแก่เกินไปแล้ว ให้ตัดออกค่ะ ตัดจากยอดที่เกิดนี่แหละค่ะ แต่จริงๆแล้วต้องเอาคีมนะท่านผู้ชมมาหนีบมันจะดีมากเลย แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆเราก็ใช้กรรไกรตัด เพราะว่าอันนี้ยอดมันแก่แล้ว ก่อนหน้านี้คือโล่งแบบนี้เลยนะคะ คือเล็กมาตัดออกหมดเลยมันก็เกิดยอดใหม่ แต่ทีนี้ ยอดมันแก่เกินไป มันแก่เกินไปจ้ะต้องมาตัดออก ตัดออกให้หมดเลย ชะอมไม่ต้องรอ ไม่ต้องเหลือไว้ สังเคราะห์แสงนะคะ ตัดออกให้หมด อันนี้เป็นพันธุ์โบราณนะ พันธุ์โบราณ ที่ลองกินมานะ พันธุ์โบราณมันจะมีหนาม แต่ว่ามันอร่อยกว่าค่ะ มันจะเป็นกลิ่นที่เป็นชะอมแบบแท้ๆมันอร่อยกว่า ทุกคนแล้วแต่ความชอบเนาะ แต่เล็กได้ยินคนขายเขาบอก ก็เลยมาพิสูจน์ดูว่าชะอมที่แบบหนามน้อย หรือไร้หนามยังไม่เคยเห็นไร้หนามนะคะ เห็นแต่หนามน้อย แต่ว่าพอมากิน เปรียบเทียบกันแล้ว ชะอมที่มีหนามชะอมโบราณแบบเนี้ย มันอร่อยกว่า จริงๆปลูกชะอมไว้น่าจะ10 กว่าต้นอยู่นะคะ ต้องมาดูแลอย่างนี้นะ แล้วด้านล่างเนี่ย คือเล็กใส่ปุ๋ยคอกแล้วโหร้อนมากเลยค่ะทุกคน มันตอนเย็นแล้วนะคะ ตอนเย็นแต่ว่าเมื่อกี้เล็กเดินรดน้ำเปลี่ยนสปริงเกอร์นะคะ สลับ ก็ถ้ามีหนามก็เก็บให้ดีนะ มีหนามเก็บให้ดี เดี๋ยวพามาดูทางนี้ อันนี้มะม่วงค่ะ มะม่วง มะม่วง เขียวสวยมาก อ่ะ ยังไม่ได้มาตอนช่วงนี้ตอนมะนาวอยู่ ไอเนี่ยยังไม่ได้แบบมาชำมีคนสั่งไว้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะทำให้นะ ชะอมพันธุ์โบราณเนี่ย นี่ เอาออกอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยจริงๆจริงๆยอดพวกเนี้ย พอดีเลยนะทุกคน เนี่ยพอดีเลยแต่ว่าเล็กจะเอาออกใหม่ ให้แบบว่าเวลาออกใหม่มาน่ะ ให้มันแบบว่าแก่พร้อมกัน ตัดออกเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะเมื่อเช้าเอาไปกินแล้วล่ะชะอม ไข่เจียว ไข่เจียวใส่ชะอม อันนี้คือเป็นวัชพืชก็ตั้งใจมาเอาออก แล้วก็วิธีการชะอม ชะอมก็ชอบน้ำนะทุกคน ชอบน้ำแล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกอะไรก็ได้นะ ขี้หมู ขี้ไก่ ขี้วัว เล็กเอาขี้วัวมาใส่คือเขียวเลยจากที่เหลืองๆนะคะ ลองดูนะ ลองดูนะ ขี้วัวใส่ประมาณต้นแค่เนี้ย ประมาณ4 กำมือนะ คือได้ผลเลยค่ะ เขียวมาก แล้วก็เอาไปใส่ผักอะ่ะ คือสวยมากเลยขี้วัวน่ะ มันจะมีไนโตรเจนสูง มันเหมาะมากกับผักกินใบนะคะ เนี่ยยอดนี้พอดีเลย <laughs> ยอดนี้พอดีเลย เอาออก เอาออกแล้วนะคะ แล้วตอนที่ออกใหม่มานะ เดี๋ยวเล็กจะพามาดูอีกทีหนึ่ง กุหลาบที่บอกจะพาดูออกดอกไปแล้ว <laughs> คือสูตรเร่งรากเร่งดอกของกุหลาบ สูตรเร่งดอกนะคะ กุหลาบไอติมอ่ะ พันไอติมอ่ะออกดอกไปแล้ว เห็นผลจริง ที่เล็กใช้ไข่ไก่กับน้ำปลาร้านะ ทุกคนไปทำได้เลยเร่งดอกได้ไข่ไก่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็กะปิใครไม่มีปลาร้าก็ใส่กะปิแทน มันเร่งดอกได้จริง ๆ ออกดอกแล้วค่ะกุหลาบไอติมมัวแต่ยุ่งไม่ได้ถ่ายเอาออกแบบนี้เลยนะ เอาออกแบบนี้เลย หลายต้นอยู่นะคะ หลายต้นอยู่ ไม่ตัดต่อ นี่อันนี้ยาวเกินไป แต่เขียวดีมากเลยค่ะ ปุ๋ยขี้วัว เห็นผลจริง นี่จริงๆต้องเป็นครีมนะ ถ้าเป็นครีมคือเด็ดออกได้เลยค่ะ มันจะบิดออกได้ง่ายมาก โอเค นี่ได้แล้ว ได้แล้วนะคะสำหรับการดูแลชะอม จากนั้นเดี๋ยวเล็กพาดู ทับทิม น่ารักมากทุกคน เป็นทับทิมประดับนะคะ กล้องสดนะคะนี่ ดูดอก ดกมาก น่ารักมากเลย แต่ว่าทับทิมที่กินลูกนะคะ ก็จะเอามาปลูก เอาปลูกแล้วอีกด้านหนึ่ง อันนี้คือเราไปซื้อมาเราไม่รู้ว่ามันเป็นทับทิมประดับ แต่ก็สวยสวยมากเลย สีแดงสวยมาก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็น มะกรูดออกยอดใหม่ค่ะ ได้ผลจริงปุ๋ยขี้วัวแนะนำเลยแตกยอดใหม่ก่อนหน้านี้ไม่ใช่แบบนี้นะยอดเหลืองๆอ่อนๆแบบนี้คือยอดใหม่นะคะปุ๋ยขี้วัวสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย